เราขึ้นไปอธิษฐานที่ผา ในวันสิ้นปีอะ นับดาวได้ครบ1,000ดวงแล้วขอพรเรื่องความรักเนี่ย คำอธิษฐานจะเป็นจริง
หากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ
คุณจะนับดาวได้ไม่ครบพันดวงก็ไม่เป็นไร
กี่พันครั้งก็ยังจะ
เพราะสุดท้าย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูกับเต๋านะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับการ Recap and Reaction นะครับซีรีส์เรื่องใหม่จากทาง GMMTV นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าซีรีส์เรื่องนี้นะครับเป็นซีรีส์ที่เราหลายๆคนรอคอยกันมานานมากทุกคน หลังจากจริงๆแล้วตอนแรกนะครับมีคิว on air ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้ว แต่ทีเนี้ยนะครับเกิดดราม่าต่างๆ เกี่ยวกับบทละครเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่ามีการร้องเรียนกันเกิดขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของทหารนะครับ ที่แบบว่าเขาไม่อยากให้ใช้ ความเป็นทหารนะครับ ในเรื่องนี้เพราะว่ามันมีเกี่ยวกับในเรื่องของชายรักชายแต่จริงๆอะต่อมีความรู้สึกว่าโลกอะมันเปิดกว้างมากแล้วอะจริงๆอะ ควรที่จะเคารพ กันและกันเปิดกว้างนะครับอะแต่ก็ เอาเป็นว่าเข้าใจได้แล้วกันว่าก็ประเทศเรามันก็เป็นแบบนี้เนาะทุกคนประเทศเราก็เป็นแบบนี้ทาง GMMTV นะครับก็เลยต้องทำการปรับเปลี่ยนบทใหม่นะครับถ่ายทำใหม่ก็เลยทำให้เราได้ดูช้านิดนึงนะครับและซึ่งตอนนี้นะครับเรากำลังจะได้ดูเรื่องนิทานพันดาวกันแล้วนะครับ นิทานพันดาวในรูปแบบใหม่นี้นะครับที่มีการเปลี่ยนบทเปลี่ยนเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเล็กๆน้อยๆตัวพระเอกนะครับทำการเปลี่ยนบทเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับส่วนคุณครูก็เป็นเหมือนเดิมนะครับเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทอฝันนะครับที่ มีความฝันในการที่อยากจะเป็นครูในชนบทแต่เขาก็เกิดอุบัติเหตุทำให้ เขาเนี่ยต้องเสียชีวิตเขาก็เลยทำการบริจาคหัวใจเนี่ยให้กับเทียนนะครับซึ่งเทียนเนี่ยเขาต้องเดินทางมาสู่ชนบทเพื่อที่จะมาทำตามความฝันในการเป็นครูชนบทให้กับทอฝันเนาะแล้วเขาก็จะได้มาเจอกับ หนุ่มป่าไม้คนนี้และเรื่องราวความรักของเขาจะเป็นยังไงเราไปดู teaser ใหม่กันเลยครับ
หัวหน้าเชื่อเรื่องตำนานผาปันดาวด้วยเหรอ
เชื่อสิ
แล้ว หัวหน้าไม่อยากมีใครสักคนบ้างเหรอ
โอ้ยเอิร์ธน่ารักอ่ะ โอ้ยเพลงขนลุกมากเลยอ่ะ
ชีวิตพวกพี่มีแต่ต้นไม้มีแต่ป่า พวกเราทุกคนถึงได้อุทิศชีวิตทั้งหมดเพื่อเก็บรักษามันไว้
ไว้เดี๋ยวหนูกลับมาจากกรุงเทพเมื่อไหร่อะ หัวหน้าพาหนูมาที่นี่อีกนะ
กูไม่มีวันให้อภัยคนทำ
เรื่องแบบเนี้ย มันไม่ใช่ตั้งใจหรอกเว้ย แล้วฝั่งนู้นเขาก็บอกด้วยว่ามันเป็นอุบัติเหตุอะ
โอ้ย
ผมเป็นไรอะครับ
คนไข้เพิ่งได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจมาค่ะ รู้สึกยังไงบ้างเหรอ ที่มีหัวใจคนอื่นอยู่ในตัวเราอะ
การเดินทางครั้งใหม่
เทียนอยากรู้ว่าใครเป็นคนให้ปาฏิหาริย์นี้กับเทียนอะ
แกไม่ต้องสนใจหรอก
เพื่ออะไรวะ กูก็แค่อยากรู้อะว่าเขาเป็นใคร นางสาวทอฝันเจริญผล มาสมัครเป็นครูอาสาฮะ
แล้วอยากไปสอนที่ไหนล่ะ
หมู่บ้านผาปันดาวครับ
คุณรู้ไหมที่นั่นเนี่ยมันลำบากมากเลยนะ
หัวหน้าครับ นี่ครูเทียนครูอาสาคนใหม่ครับ
อ่อนแอแบบนี้
โอ้เพลงดีมาก
ก็รีบบอกผม ผมจะได้หารถไปส่ง
ผมอยู่ได้ แล้วก็คงไม่รีบกลับเร็วๆเนี่ย มันยังไงกันแน่วะนี่เพื่อนกูเนี่ย ดูแลกูนี้ดีเป็นพิเศษอะเอ้ย นี่มันเสื้อเจ้าหน้าที่นี่
เมียเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาใส่หนอกบ่อย
ผมไม่ใช่เมียกูนะ
ยังไง
เด็กๆไปไหนหมด
กลับบ้านหมดละ
เวลานี้เนี่ยนะ ถ้าคุณคิดว่าการมาที่เนี่ยเป็นการเสียสละอันยิ่งใหญ่ แล้วทำอะไรช่วยๆอ่ะ อย่าเรียกตัวเองว่าเป็นครูอีกเลย
ตอนขึ้นไป
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คุณจะต้องเจออะไรอีกเยอะที่ทำให้คุณท้อใจ ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณผิดหวัง ถึงขนาดจะต้องถอดใจเลยล่ะ
ผมเคยเกือบตายมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ตอนเนี้ย ผมเหมือนได้เกิดใหม่อะ แล้วผมอยากใช้โอกาสในครั้งเนี้ย ทำอะไรเพื่อคนอื่นบ้างอะ
สวยมากเลยเนาะฉาก ธรรมชาติคือสวยงามสำหรับเราเสมอทุกคน
ถ้าผมต้องตายแบบพ่อผมก็ไม่เสียใจ แต่คุณก็อย่าลืมคิดถึงคนข้างหลังด้วยนะ
ถ้าไม่มี
โอ้ยเสียงพี่กันนภัทร
หัวหน้าเองอะก็คงไม่เดือดร้อนแบบนี้ ผมเต็มใจ ผมบอกแล้วไง ผมมีหน้าที่ดูแลคุณ
เห็นเขาบอกว่าถ้าเราขึ้นไปอธิษฐานที่ผา ในวันสิ้นปีอะ นับดาวได้ครบ 1,000 ดวงแล้วขอพรเรื่องความรักเนี่ย คำอธิษฐานจะเป็นจริง
นี่
คุณจะนับดาวได้ไม่ครบพันดวงก็ไม่เป็นไร เพราะสุดท้าย คุณก็ได้ทำให้คำอธิษฐานของทอฝันเป็นจริงแล้ว
โอ้ยดีมากเลยอะทุกคน อยากดูเลยอะ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนดีมากเลยเนาะคือในเนื้อเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฉากในเรื่องของเนื้อเรื่องหรือเรื่องของ แบบเกี่ยวกับการถ่ายทำต่างๆอ่ะมันทำให้เราแบบมีความรู้สึกแบบ มันเป็นซีรีส์มิติใหม่ของซีรีส์วายมากๆเลยซีรีส์นี้เป็นมิติใหม่ของซีรีส์วายทำให้เราได้เห็นในมุมมองของความรักที่แท้จริงอ่ะที่ไม่ใช่ความรักแบบ puppy love อะไรเงี้ยมันได้เห็นความรักที่เป็นชีวิตของคนสองคนน่ะ ที่เขาแบบ ที่บางสิ่งบางอย่างทำให้เขาหมุนเวียนให้เขาได้กลับมาเจอกันโดยหัวใจดวงเดิมอ่ะทุกคน คือดูแล้วก็รู้เลยว่าเรื่องนี้ก็คือต้องดราม่าแน่นอนแต่สิ่งที่เต๋าชอบมากที่สุดกับซีรีส์เรื่องนี้เลยนั่นก็คือในเรื่องของฉากที่ใช้ถ่ายทำ คือเต๋ารู้สึกแบบธรรมชาติอ่ะมันเป็นสิ่งที่สวยงามทุกคนแต่ในปัจจุบันเนี่ยเรามักจะละเลยในการที่ไม่ช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติของเราไว้สวยงามมากไม่ว่าจะเป็นฉากน้ำตกฉากภูเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วความรักของเขาทั้งสองคนเนี่ยก็น่าติดตามมากว่าจะเป็นยังไงจริงๆแล้วเนี่ยเทียนเนี่ย จะกลับมา เพราะหัวใจเรียกร้องมาหรือกลับมาแค่ตามความสัญญา และสุดท้ายเนี่ย ความรู้สึกที่เทียนมีให้กับภูผาเนี่ย จะเป็นความรู้สึกจริงๆของเทียนหรือจะเป็นความรู้สึกของทอฝันอันนี้เราก็ต้องมารอลุ้นกัน หุยตื่นเต้นมากเลยอะคืออยากดูแล้วว่าทุกคน นะครับ และแน่นอนนะครับช่องของเต๋านะครับก็จะทำการ reaction แล้วก็ recap เรื่องนี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการขอลิขสิทธิ์ไปทาง GMMTV นะครับเหมือนกับซีรีส์เรื่องที่ผ่านๆมานะครับที่เต๋าเคย react ไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะได้ดูกันแบบชัดๆเต็มๆอย่างแน่นอนนะครับทางช่อง Looktao Sarawut Channel นะครับผมยังไงนะครับก็ต้องฝากติดตามนะครับซีรีส์นิทานพันดาวด้วยนะครับผม ทาง LINE TV นะครับตั้งแต่เวลา 20:30 น.เป็นต้นไปทุกวันศุกร์นะครับและมาติดตามชม Reaction ของเต๋านะครับได้ในทุกวันเสาร์นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำการ premiere ให้ดูกันสดๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับรายการดูกับเต๋านะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็คอมเมนต์พูดคุยกันแล้ว 5 4 3แล้ววันนี้นะครับรายการดูกับเต๋านะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะครับว่าชอบฉากไหนกันบ้างอยากดูใครกันบ้างนะครับเนี่ยบอกเลยว่าเต๋าลุ้นมากเลยว่าน้องมิกะจะต้องแสดงดีแน่ๆเพราะว่าเป็นเรื่องแรกของน้องด้วยเรามาลุ้นกันแต่ไม่รู้สิเต๋ารู้สึกว่าแค่เต๋าดู teaser แป๊บเดียวเต๋าก็รู้สึกเลยว่าน้องมิกะแสดงดีมาก และอาจจะเป็นคู่จิ้นคู่ขวัญคู่ใหม่ที่เกิดขึ้นก็ได้นะครับสำหรับมิกเอิร์ธเดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันนะครับแล้วก็มีนักแสดงอีกหลายๆคนที่เราน่าติดตามกันมากๆเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวนี้เต๋าก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย